สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนนะครับพี่น้อง อ่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยครับพี่น้อง
มันคือพริกอยู่
กินข้าวนำกันครับ จักโมงแล้วบุล่ะ
โอ้ย บ่าย
โมง
อ๋อ ก้อยปลาอีพอ เอ้า เดี๋ยว ข้าวเอาหรอ ขมบ่ คิวขี้ปลา อู้หรือไข่มันเนี่ย ใส่เบิ่ง
มกอยู่มา
มันเป็นยังไงเนี่ย
กินดิหัว
แนวแนวอยู่ โอ้ย มันเป็นอีหยัง คือจังเกล็ดมัน
เกล็ดปลา แล้วก็ขี้ปลา หัวปลา
เดี๋ยวต่อถึงเนาะ
เอ้ย ชิมเบิ่ง เอาบอกไปอ่ะ
โอ้ ห้องพระพันบ่
ใช่
เนี่ยคือ
ก็สิห้องอีหยัง เขาประกาศอีหยัง
สังฆทานบ่
เลยเอาอย่างเนี่ย ว้าว
เขาคือจะบักงอง
งองงอง
โอ้
น้องมาดาม
งาม เอาไว้เด้อ เย็นกินเด้อ แซ่บๆ ต้องไปเฮ็ด ใจเย็นๆ ฟักบ่ละเอียด ลาบเหนียวก็แซ่บ
แม่น
เอามาคั่วฟักละเอียดมาตำเนาะ
อันนี้เราฟักบ่แดก มันแหน่
มื้ออื่นจ่งไว้เยอะเลย ไปครับ
มันคือไหนว่าประทุนบ่ตก ตก
ฟัก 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 แล้วเขาก็มายั่ว ยั่ว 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 มันได้เหนียว แล้วก็มาลาบ น้องดิ่งเป็นไงบ่ได้เบิ่ง
นี่แหละ กล้าเขาข้าน้ำเขา พวกสิได้ไปแหละ นี่นะ
กินบ่ น้ำตกหมู น้ำตกหมู
เราก็กินเหรอ เรากินแต่ขี้ปลา
แซ่บเลย
แล้วมันกินบ่เป็น
บีบมานอนนะเลยว่าคือลูกอื่นให้ว่า ที่ฮ้อน
น้ำบ่ได้ที่ฮ้อนนะ มันเด่นหลาย
เป็นบ้า
มันบ่เห็น มันบ่เด่น โอ้ มันมีแต่เด่น มันบ่นอน
งาม มันได้เมื่อย ตกหมูพี่น้อง ก้อยปลา หัวไข่
อีหยังกับผัวมันไปเก็บหอยว่ะ
เก็บหอย
ก้อยเอา
ได้อยู่
ใช่เนาะ
เมื่อไหร่มันจะมาก่อย
มีเยอะ มันดูสิบอก มันก็เลยไปเก็บ
มันบอกเคยเอาอยู่ มันหน่อย
จะมาบ่หลายบ่
แม่น แนวมือคือจะไป
ไปบ่ฮอดมื้อกลับมา
โอ้ ไปเก็บแต่เช้า
เอามาก้อย
ช่วงนึงหมอนเลี้ยงไปไปโลด ไปมามันโดด
ซื้อหอมมา
แล้วสิไปเก็บเอง น้ำไหลก่อน นั่นน่ะสูง อัดผู้รู้อยู่ข้างหลัง
มันสิตกอยู่ไกลๆ มันนอนจากเนี่ย
เรากินดีไว้ของเราอยู่อะ
มันจะไปให้นู่นนี่กิน มันน่าจะไปกินของแต่
ก็บอก
เศร้าเลย
เอาไว้อะ
กินยังหลาย
แม่งยิงของเขาไงนั่น
มันคือนั่น
เอา บ่มีข้าวเหนียวเลย เบิดเลยเด้
อ๋อ
เนี่ยครับ มันก็อยู่ว่า
เพื่อนกินหยัง
กินปลาเนี่ย ก้อยปลา
ของเขาอาหาร
หมอ
นะ เบิดบ่
เบิดเลยดิ
เอาไปอ่ะพี่พอง
แล้วก็กุดตัวหนึ่งพอเขียนอีกหนึ่ง
เชื่อบ่ ข้าว
บ่แม่นปลานางไง
นาปลาข้าว มันนั่งเลย
มันถามหาเนี่ย สามเส้นอยู่ สามเส้นไง บ่ทันเฮ็ด บ่ได้ซื้อมา ว่าสิซื้อมา 800 มันเบิด มันเบิดหลาย
บัดนี้เฮ็ดหยังให้กินบัดนี้
แม่เจียว
ฮะ เอา กินไหม เอา เขา กินยัง
เฮ้ย กินหมดเลย นี่อะไร
อีบ่ ว่ามันกินขี้ดินทราย